สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไป ทดสอบ อาการขับรถกันว่า Mg สี่ Electric ใช้ยังไงนะคะ นี่มีปุ่ม Smart Key ด้วยนะ เข้าปึ๊บ เราเหยียบเบรกค่ะ มันจะขึ้น ready ตรงนี้นะคะ ก็คือพร้อมไปเลย นะคะ แล้วก็ไปหมุนตรงนี้ถอย หมุนไปที่ตำแหน่งเกียร์ R นะคะ กล้องก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ พร้อมและไปเลย ไปข้างหน้านะคะ หมุนไปตำแหน่งเกียร์ D นะคะ ง่ายๆแบบนี้ แล้วพบกันคลิปอื่นนะคะ